เหตุการณ์นะคะที่เกิดอาคารพาณิชย์ ซึ่งโดนเวนคืนตามโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเกียรติกายนะคะฝั่งถนนจรัญสนิทวงศ์ช่วงซอย เก้าสิบสาม เนี่ยค่ะ พังถล่มลงมาในระหว่างของการรื้อถอนนะคะตอนนี้มีคำสั่งล่าสุดจากทางสำนักงานเขตบางพลัดนะคะสั่งระงับการก่อสร้างไว้ก่อนเป็นเวลา เจ็ด วันค่ะเพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยแล้วมาดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นและตอนนี้ทางเขตเนี่ยค่ะก็ให้ผู้รับเหมาเอาแสลงเขียวนะคะมาปิดล้อมในพื้นที่ของเกี่ยวข้องกับโซนการก่อสร้างด้วยนะคะที่จะต้องเชื่อมมาบนทางเท้าค่ะ ในระหว่างนี้นะคะทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายชัชชาติสิทธิพันธ์และนายวิษณุทรัพย์สมพลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงพื้นที่มาติดตามสถานการณ์ด้วยนะคะ ในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ล่าสุดเนี่ยค่ะก็มีคำยืนยันนะคะว่าถ้าจะต้องมีการก่อสร้างต่อไปเนี่ยต้องเปลี่ยนรูปแบบค่ะเพราะจากเดิมเนี่ยเท่าที่ทางผู้ว่ารองผู้ว่าถามกับผู้รับเหมาเขาอธิบายนะคะว่าการล้มตึกอะค่ะคล้ายๆเวลาเราจะรื้อถอนเนี่ยมันต้องล้มตึกคือทำให้โครงสร้างมันเอนก่อนนะคะตึกมันถึงจะล้มลงมาค่ะแต่ว่าจากนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้วิธีเปลี่ยนรูปแบบคือค่อยๆตัดเป็นท่อนๆก่อนนะคะเพราะว่ามันมีความเสี่ยงก็คือบ้านประชาชนที่เราเดินมาจากตรงนั้นนะมีอาคารพาณิชย์ที่ประชาชนเขายังอยู่อาศัยแล้วเขาได้รับผลกระทบด้วยนะคะเพราะว่าเศษหินเศษการก่อสร้างต่างๆจากการล้มตึกไปเนี่ยมันไปล้มใส่บ้านเขาด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก็ทำให้เกิดเศษหินเศษต่างๆร่วงลงไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องติดตามดูด้วยนะคะสำหรับพื้นที่ตรงจุดนี้จรัญสนิทวงศ์ค่ะ
มีการรื้อถอนที่แล้วเจ้าของที่ดินเป็นผู้รื้ออาคารเพื่อส่งมอบเนื่องจากเขาได้ค่าเวรคืนที่ไปแล้วนะครับก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นลงมานะเดี๋ยวคงให้ทาง เขตกับทางสำนักโยธาร่วมกัน ก็เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ต้องดูแลอย่างเข้มข้นอ่ะตรงนั้นมันฝ่ายสำนักโยธา
ครับ เดี๋ยวต้องทบทวนวิธีการรื้อถอนนะครับมาตรวจสอบว่ามันเกิดเพราะอะไรครับ
เพราะจริงแล้วการขออนุญาตรื้อถอนอาคารก็ต้องขออนุญาตจากทางเขตใช่ไหมมันต้องมีการส่งกระบวนการขั้นตอนแล้วต้องไปดูว่ากระบวนการขั้นตอนที่เสนอมามันครบถ้วนแล้วก็มันมีจุดไหนที่บกพร่องบ้างว่าเรื่องนี้ก็รับไม่ได้แล้วล่ะก็ต้องเอาให้เข้มข้นก็ต้องให้หยุด
หยุดก่อนครับ
หยุดก่อนจนกระทั่งไปทบทวนกระบวนการแล้วก็ให้ปลอดภัย
เสนอแผน
พอถ้าจะต้องมานับหนึ่งกันใหม่เนี่ยเรามันยังเหลือ
ก็ต้องดูวิธีใหม่คือเราต้องรู้สาเหตุเก่าก่อนว่าที่ของเก่าที่บอกว่าไอ้ทุบมาสิบสี่ตึกไม่มีปัญหาแต่ทำไมนี่มีปัญหาก็มันมีปัญหาว่าวิธีการวันนี้มันก็มีปัญหา ใช่ป่ะเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการให้สร้างความมั่นใจว่าวิธีที่เสนอใหม่เนี่ยจะไม่เกิดปัญหาแบบนี้ คือเราคงไม่ได้ปล่อยแบบ ไปเสี่ยงเองว่าทุบมาแล้วของวัสดุตกยังไงใช่ไหมคืออย่างที่ผมผมบอกว่าถ้าอย่างนั้นผมคงดูเขาคงให้เป็นการปรับมากกว่าโยกทุบคือไม่ได้ทุบข้างล่างให้ตึกตกมาเองแล้วก็ คาดว่าตึกไอ้วัสดุจะกระเด็นไปอย่างไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือเราพยายามให้วัสดุตกมาน้อยที่สุด